ประชาชนมีความเสี่ยงหรือติดโควิดสามารถไปเลือกตั้งได้หรือไม่ ในการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะแล้วก็สมาชิกสภากรุงเทพมหานครประชาชนก็ได้มีการสอบถามเข้ามาค่ะหากมีความเสี่ยงหรือติดโควิด สิบเก้า นั้นจะสามารถเดินทางเลือกตั้งได้หรือไม่และนี่คือคำตอบค่ะและคำตอบนั้นนะคะสามารถเดินทางไปเลือกตั้งได้ค่ะเนื่องจากหน่วยเลือกตั้งนะคะจะแยกโซนแล้วก็จัดช่วงเวลาในการเข้าไปใช้สิทธิ์สำหรับกลุ่มดังกล่าวค่ะโดยเจ้าหน้าที่และผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะจะต้องเตรียมการและปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัดดังต่อไปนี้ค่ะการเตรียมสถานที่ค่ะจัดพื้นที่ให้มีคูหาแยกและจัดเจลแอลกอฮอล์ตรงทางเข้าออกค่ะ เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งนะคะต้องสวมถุงมือหน้ากากอนามัยเฟสชิลด์ขณะปฏิบัติหน้าที่ค่ะ หลีกเลี่ยงการสัมผัสบริเวณใบหน้าตาจมูกปากหรือสัมผัสกับหน้ากากอนามัย มาถึงข้อปฏิบัติสำหรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งค่ะอย่างแรกค่ะคือการเตรียมเจลแอลกอฮอล์ปากกาส่วนตัวเพื่อใช้ลงทะเบียนและการกาเลือกตั้งนะคะการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาเมื่อออกจากบ้านหลีกเลี่ยงการใช้บริการขนส่งสาธารณะเว้นระยะห่างอย่างน้อยหนึ่งเมตรนะคะการเข้าคูหาสำหรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เท่านั้นและทำการหย่อนบัตรเองภายใต้การกำกับดูแลของเจ้าหน้าที่ค่ะเมื่อเสร็จจากการเลือกตั้งแล้วนะคะก็ให้รีบกลับบ้านหรือสถานที่กักตัวทันทีค่ะ สามารถติดตามข่าวสารและสาระดีๆทุกช่องทางของกรมควบคุมโรคได้นะคะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรคโทรหนึ่งสี่สองสองค่ะ